อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ ตี่จูเอี้ยในบ้านนะคะ
ครับ
ถ้าเราย้ายบ้านใหม่ เราสามารถเอาเรือนตี่จูเอี้ยของบ้านเก่าอะค่ะ
ครับ
ไปไว้ที่บ้านใหม่เราได้ไหมคะ
ไม่ได้ เพราะว่าเพราะตี่จูเอี้ยเนี่ย
อ๋อเพราะว่าอะไรคะ
บ้านไหนก็เป็นของบ้านนั้น
ค่ะ
มัน มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราย้ายบ้านใหม่
ค่ะ
ตี่จูเอี้ยก็เป็น เป็นองค์ใหม่ละ
อืม
เพราะงั้นถ้าเราเอาของเก่าไปให้ ไปให้คนใหม่ คนใหม่จะ จะไม่ยอม
อ๋อ
แล้วเราจะมีปัญหาเยอะแยะเลย
เจ้าที่ที่บ้านใหม่จะไม่ยอมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเราทำแบบนั้นผลที่เกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวคะอาจารย์
มันก็จะสร้างปัญหาให้กับเราเยอะแยะไปหมด
อืม อืม
จะมีปัญหาเรื่องปั่นป่วนตลอดเวลา
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ